ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกันด้วยนะคะ อ่ะสวัสดีกันช่วงสี่โมงเย็นนะคะพอดีเข้าสวนเพิ่งออกมาจากสวนค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะพอดีอ่าเข้าไป ถอนหญ้าในสวนโดนแตนต่อยมาสาม นิ้วเลยพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยไม่ได้โดนแตนต่อยมานานมากแล้วนะคะ รู้สึกว่าหลายปีแล้ว เอาให้แตนมาให้โชคให้ลาภเด้อต่อยโชคต่อยลาภนะ <laughs> สามนิ้วเลยพี่น้อง เอฟ ซี นิ้ว นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะคะ เล่นซะนิ้วบวมเลยนะคะ ดีเอายาหม่องทาแล้วนะคะ ปวดเหมือนกันพี่น้อง เอฟ ซี ปวดร้อนเลยนะคะ ไม่ได้โดนแตนต่อยนานมากเลยวันนี้นะคะโชคดีโดนแตนต่อยนะคะ อ่ะเดี๋ยว อ่าแนวทางนี้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะลงแนวทาง วิ่งบนล่างสูตรหนึ่งสูตรสองให้นะคะ เพราะว่าแนวทางนี้ก็เข้าดีเดินดีเช่นกันค่ะไปเป็นแนวทางกันนะคะ อ่ะเลขวิ่งของแม่ร้อยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เราก็เน้นให้แล้วนะคะหกเด่นนะคะ แปดไม่เด่นค่ะแปดติดดับด้วยนะคะ หกอ่าหกเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าจะเน้นก็อยากให้เน้นลงข้างล่างมากกว่าข้างบนนะคะ เพราะว่า หกมันข้างล่างมันเด่นมากกว่าข้างบนนะคะ ข้างบนก็เล่นได้เช่นกันค่ะแต่อยากให้เน้นข้างล่างมากกว่าข้างบนนะคะ เพราะว่าหกข้างบนมันไม่ค่อยเด่นนะคะมันเด่นมันมันเด่นลงล่างเยอะนะคะ เป็นแนวทางกันไปเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เลขวิ่งของแม่ร้อยนี่อ่านางเอกของทางช่องเลยนะคะ งวดที่แล้วเลขออกสัญจรเลขวิ่งแม่ร้อยก็สู้สัญจรได้นะคะ อ่ะ งวดที่แล้วเนาะแม่ร้อยให้ห้ากับสี่นะคะเข้าที่ห้านะคะ นี่สถิติแนวทางเลขวิ่งของแม่ร้อยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เข้าดีเดินดีนะคะ นี่สถิติเดิมนะคะ ส่วนมากมันจะมาข้างบนมากกว่ามาล่างนะคะ อ่ะงวดนี้เลขวิ่งของแม่ร้อยก็เน้นที่หกนะคะแต่ว่าอ่าให้เน้นข้างล่างมากกว่าข้างบนนะคะหก แปดมันติดดับสิบหน่วยบนล่างเลยแต่หลักร้อยไม่ดับนะคะแปดเด่นหลักร้อยงวดนี้นะคะเลขวิ่งของแม่ร้อยนะคะพี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้ อาจจะมาทั้งสองตัวเลยนะคะ แปดอาจจะไปหลักร้อยนะคะ หกอาจจะ มาข้างบนหรือมาข้างล่างนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ไปได้หมดนะคะแต่ว่า ข้างบนมันไม่ค่อยเด่นนะคะหก มันจะเด่นลงล่างมากกว่านะคะ ข้างบน หกข้างบนนะคะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี จะเล่นนะคะ ให้เล่นเป็นหลักหน่วยไปนะคะ เพราะว่าหลักสิบมันติดดับ หกติดดับหลักสิบข้างบนนะคะ หลักหน่วยเล่นได้ข้างบนนะคะแต่มันไม่ค่อยเด่นเหมือนข้างล่างนะคะ ข้างล่างนี่เล่นได้หมดเลยทั้งสิบและหน่วยนะคะ แค่หกตัวเดียวค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ไปหาอีกหนึ่งตัวมาประกบคู่ดูนะคะ อ่าตัวประกบคู่ ที่มันอ่าน่าเล่นเลยนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะเป็น หกหนึ่งกับหกเก้านะคะ หกหนึ่งกับหกเก้าในงวดนี้นะคะที่น่าลงทุนน่าเล่นนะคะ อ่ะก็แนวทางกันไปเนาะพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวมาดูแนวทางเลขวิ่ง สูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสองนะคะ งวดที่ผ่านมาเลขวิ่งสูตรหนึ่งสูตรสองก็เข้าที่หนึ่งนะคะ ถ้า มันมีตัวที่มันชนกันนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ส่วนมากตัวชนจะเข้านะคะ งวดนี้ก็นะคะเลขวิ่งสูตรหนึ่งสูตรสองนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะเก้ากับศูนย์สูตรที่สองแปดกับหนึ่งนะคะ อ่า ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์กับแปดค่ะติดดับ สิบหน่วยบนล่างนะคะศูนย์กับแปดติดดับสิบหน่วยบนล่างเหลือแค่เก้ากับหนึ่งเท่านั้นที่น่าเอาไป เล่นนะคะเก้ากับหนึ่งนะคะ แม่ลอย แม่ร้อยให้แปดกับหกนะคะแปดติดดับนะคะเหลือแค่หกตัวเดียวที่มันจะมาได้นะคะ แล้วก็ ของ เอฟ ซี ชัยยา อ่ะ เอฟ ซี ชัยยานะคะ เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ เจ็ดกับศูนย์ อ่ามันไม่เด่นพี่น้อง เอฟ ซี มันดับนะคะเหลือแค่เก้ากับหนึ่งนะคะ เก้ากับหนึ่งมันก็จะมาชนกับสูตรหนึ่งสูตรสองนะคะเด่นเลยนะคะเก้ากับหนึ่ง แม่ร้อยให้แปดกับหกของแม่ร้อยก็เด่นแปดนะคะอ่าเด่นหกนะคะอ่ะ เด่นที่หกเนาะ แนวทางทั้งสามแนวทางนี้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ของ เอฟ ซี ชัยยานะคะ เลขวิ่งแม่ลอย แล้วก็เลขวิ่งสูตรหนึ่งสูตรสองนะคะ เลขวิ่งสูตรหนึ่งสูตรสองในสูตรแนวทางของเรานะคะ มันติดดับนะคะศูนย์กับแปดติดดับสิบหน่วยบนล่าง เหลือแค่เก้ากับหนึ่งเท่านั้นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็แนวทางเลขวิ่งของแม่ลอยนะคะแปดกับหกเด่นที่หกนะคะแปดติดดับ ของ เอฟ ซี ชัยยานะคะเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเจ็ดกับศูนย์ติดดับสิบหน่วยบนล่าง เหลือแค่เก้ากับหนึ่งที่เป็นตัวเด่นนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ที่มันจะมาได้นะคะ แนวทางของ เอฟ ซี ชัยยานะคะเก้ากับหนึ่งมันจะมาชนกับแนวทางนี้เลยนะคะเก้ากับหนึ่งที่จริงมันเป็นเก้าศูนย์หนึ่งที่มันชนกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เก้าศูนย์หนึ่งนะคะแต่ว่าศูนย์มันติดดับนะคะ ก็เหลือแค่เก้ากับหนึ่งเท่านั้นนะคะ ของแม่ลอยหกพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะงวดนี้ คิดว่าเลขไม่น่าจะไปไหนไกลค่ะพี่น้อง เอฟ ซี จับคู่ประกบเลยเอาของแม่ลอย สูตรหนึ่งสูตรสองแล้วก็เซียนชัยยาของ เอฟ ซี ชัยยานะคะ เอามาประกบคู่กันเลยพี่น้อง เอฟ ซี มันจะได้อยู่แค่สองคู่เท่านั้นค่ะคือหกหนึ่งกับหกเก้านะคะหกหนึ่งหกเก้าแล้วเลขวิ่งสูตรหนึ่งสูตรสองเนี่ยมันก็สามารถที่จะมาประกบคู่ด้วยกันได้ก็คือเก้าหนึ่งนะคะได้แค่คู่นี้แหละคือเก้าหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งหกเก้านะคะอย่าลืมพี่น้อง เอฟ ซี ดูกันไปก่อนพี่น้อง เอฟ ซี ยังไม่ต้องรีบร้อนนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนกันนะคะดูกันไปเรื่อยๆกันก่อนนะคะวันนี้มันเพิ่งจะวันที่สามนะคะยังเหลืออีกหลายวันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี กว่าเลขมันจะออกนะคะคลิปนี้ก็วิ่งบนล่างสูตรหนึ่งสูตรสองนะคะเป็นแนวทางเพราะว่าเลขวิ่งสูตรหนึ่งสูตรสองก็เข้าดีเดินดีอยู่นะคะอ่ะสูตรที่หนึ่งนะคะเด่นที่เก้าสูตรที่สองเด่นที่หนึ่งนะคะหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจนุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ